รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะเดินทางไปตรวจเยี่ยมชมศูนย์ผ่าตัดหัวใจรัฐบุรุษโรงพยาบาลมอ.ค่ะซึ่งเกิดขึ้นจากโครงการ 99 ปีล้านความดีเพื่อรัฐบุรุษพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ โดยเมื่อเร็วๆนี้ค่ะนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์ผ่าตัดหัวใจรัฐบุรุษซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น 3 อาคารศรีเวชวัฒน์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์พุทธิศักดิ์พุทธวิบูลย์คณบดีคณะแพทยศาสตร์รองศาสตราจารย์นายแพทย์เรืองศักดิ์ลีธนาพรผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินทร์พร้อมด้วยนายกระจ่างจารุพฤกษ์พันธ์อดีตสมาชิกวุฒิสภาพร้อมคณะแพทย์และเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ให้การต้อนรับ ทั้งนี้การจัดตั้งศูนย์ผ่าตัดหัวใจ 99 ปีรัฐบุรุษพลเอกเปรม ติณสูลานนท์จัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษซึ่งได้ทำความดีเพื่อแผ่นดินไทยและเป็นโครงการที่ได้มีดำริไว้ก่อนจะถึงอสัญกรรมอนุญาตให้ใช้ชื่อนามสกุลเป็นชื่อโครงการและยินดีให้การสนับสนุนช่วยเหลือเพราะศูนย์ดังกล่าวจะเป็นสถานที่ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจในพื้นที่ภาคใต้ได้อย่างยั่งยืนในอนาคต โดยได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้นบริเวณชั้น 3 อาคารศรีเวชวัฒน์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เนื่องจากสภาพโครงสร้างเดิมของศูนย์โรคหัวใจแออัดไม่เพียงพอต่อการรองรับผู้ป่วยที่เข้ารับการตรวจรักษามากถึง 50,000 รายต่อปี ซึ่งในกลุ่มนี้มีผู้ป่วยหัวใจรุนแรงที่ต้องได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดประมาณ 500 ถึง 800 รายต่อปีดังนั้นจึงได้เห็นควรให้มีการจัดตั้งศูนย์ผ่าตัดโรคหัวใจที่มีความเป็นเลิศระดับปลูกถ่ายหัวใจได้เป็นแห่งแรกในพื้นที่ภาคใต้ที่นอกจากเพิ่มโอกาสให้มีชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยแล้วก็ยังลดการสูญเสียชีวิตและทุพพลภาพจากการเข้าถึงการรักษาที่ช้าเกินไปนอกจากนี้ยังเป็นศูนย์การศึกษาและวิจัยฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจทั้งในและต่างประเทศหลังจากที่คณะแพทยศาสตร์ได้ลงนามความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและประเทศจีนในด้านนวัตกรรมวิจัยและการศึกษาด้านโรคหัวใจในอนาคตร่วมกันอีกด้วย โดยทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่านับเป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้และเป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อย่างยิ่งในฐานะที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนและก็ยินดีและก็ยังปวารณาอีกว่าหากมีโครงการอะไรที่จะมาพัฒนาต่อยอดก็ยินดีจะให้การสนับสนุนเหมือนเดิม